เฮ้ยกูไปละเฮ้ย มาแล้วครับผมปลุกพลังไททันจู่โจม แฟชั่นสามารถใส่ได้เฉพาะเพศชายเท่านั้น มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมก็มันเป็นตัวผู้ชายอะ
Okay.
ถ้าผู้หญิงใส่จะเป็นยังไงอะ เฮ้ย โดยกิจกรรมนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนการให้เราเลือกสองใบอะฝั่งซ้ายก็จะเปิดทีละหนึ่งครั้งนะครับส่วนฝั่งขวาก็เปิดทีละห้าครั้ง แล้วก็ยังมีหินเพิ่มโอกาสแจ็คพอตอีกอะสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเยอะไปอะเปล่า และนี่นะครับผมของรางวัลที่เราจะได้รับก็ประมาณนี้เลยเฮ้ยถือว่าเยอะนะ เออกิจกรรมนี้ของเยอะนะครับแต่ตัวหลักก็คือแพ็คไททันเอเลนนะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยละกันว่ามันจะเกลือหรือมันจะปังไปเพิ่มโอกาสด้วย ไปห้าครั้งเลยครับผมโอกาสมากไปได้เลยเชื่อไหมเปี้ยงโอเคครับผมได้เกลือ โอ้ ไปต่อห้าครั้ง อ๋อ เออทุกคนเราต้องมากด refresh ด้วยนะครับผมเออไป เฮ้ยพี่ว่าชุดนี้เกลือเอาเรื่องอยู่เนี่ย อ๋อกันไป เกลือจะเกิน ไป โอ้โหกว่าจะได้ทุกคน โอ้โหหมดไปอย่างเยอะครับน้องๆ โอ้ได้แล้วครับผม เชทุกคนเออต่อยไปเพื่อนสวยอ๋อหอก็เท่ นี่โอ้โห หมดไปประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เพชรครับผมน้องๆน้องๆว่ามันคุ้มไหมวะเฮ้ยทำไมบางช่องหมดกันพันสองพันเพชรเองอ่ะ มาเดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะครับผมมันจะเป็นชุดยังไงแต่พี่คิดว่ามันเป็นชุดเดียวอ่ะจริงๆด้วยครับผมมันเป็นชุดเดียวจริงๆด้วยทุกคนนะ อ๋อโคตรเท่ เฮ้ย หล่อเท่ครับผม เสียดายไม่มีไข่อ่ะอุ๊ย น้องๆสังเกตที่หน้ามันครับผมเฮ้ย หน้ามันน่ากลัวเหมือนกันนะ รอยยิ้มแบบว่าแบบเหมือนปากมันฉีกอะครับน้องๆโอ้โหน่ากลัวเอาเรื่องอยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองใส่ไปเล่นดูนะครับว่ามันจะหล่อเฟี้ยวขนาดไหนปะ let's go โอเคครับผมน้องๆตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วน้องๆดูที่หน้ามันดิเฮ้ยเหมือนคนโดนต่อยฟันหลุดเลยอ่ะอ้าว ลำดับถัดมาครับผมสังเกตที่ง่ามตูดอ่ะอุ๊ย ง่ามเป็นง่ามนะครับน้องมาดิ อ๋อเดี๋ยวพี่จะใส่ดึงหัวชิวๆเลยนะครับผมแบบไทชุดไททันมันจะหล่อไหมทำไฮไลท์อะไรเงี้ย เออเพราะพี่ก็เป็นสายไฮไลท์อยู่แล้วไง ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหนึกว่าเทเลทับบี้มา เออ ตอนนี้พี่ก็มายิงกับช่องพี่ปาวาแล้วก็ช่องฮอนลอนนอยนะครับผมฝากกดติดตามพี่เขาด้วยหัว
Okay.
มาเลยเอเลนยิงหัว เอเลนยิงโอ้โหยิงตัวเปล่า มาเลยเพื่อนอือเรียบร้อยครับผมหัว หัวสอง อ๋อแต่จิมก็น่าจะมีแบบอ๋ออัดตัวแต่จิมก็น่าจะมีแบบกางกงกางเกงให้ใส่บ้างนะครับเออ เพราะแบบวิ่งๆอยู่แล้วพี่รู้สึกลมมันเย็นๆเนาะ มาเดี๋ยวรอบนี้ก็น้องๆก็อย่ามองที่ง่ามตูดมันนะครับให้มองแบบพี่ยิงหัวอะไรเงี้ย หลายคนพี่รู้นะแบบแอบแอบมองตูดไททันพี่พี่อยู่อ่ะเออ เอ้ยโอ้โหท่านี้แบบมีกลิ่นท่านี้มีกลิ่นครับผมแตกหนึ่ง มา มาเลยไอพิติเคียว <laughs> พิติเคียวเซรามูนไอฮอยแล้วนอนเฮ้ย พิติเคียวเหรอหัวไปดิอ๋อโคตรสวยอะครับ โอ้โหแอคจัดเลี้ยว ฮยา <laughs> ท่าเบงตดอะทุกคนโอ้โหเอาเอ้ย ไอฮอยแล้วนอนมันเกินไป เดี๋ยวพี่จะแก้แค้นช่องพี่ฮอนลอนหน่อยนะผมมันเด็ดหัวแบบราชสีห์ไททันอย่างพี่อะ มาดิ นี่ไง เฮ้ย
อย่าทำหนู
โอ้โห อย่าทำหนู เองไม่ใช่หนูโทษที ไว้ผิวโอ้ยหัวหนึ่ง เหลืองเทือก
พี่รู้จักเทเลทับบี้ไหม
นี่ไงล่ะเทเลทับบี้นี่ไงล่ะ มาดิเพื่อนอุ้ยอุ้ยไอ้นี่เป็นนะ เลบานอนจากาโว อ๋อเต็มกางเกง เฮ้ยแต่มันไม่มีกางเกงนะครับ ไททันเอเลนมาโนหนึ่งมาเด้ เออนี่ไงเต็มหัวไป เฮ้ย ไหวอยู่ เออมาเด้ หัวหนึ่ง มาเลยเพื่อน โอ้โหไม่โดนวะ ตึงเปี้ยเรียบร้อยตาย แอคจ้า ใครมีร้านทำฟันแนะนำก็บอกพี่ด้วยนะครับผมคือพี่จะพาไททันเอเลนไปดัดฟันนะน้องๆดูฟันมันดิ ฮ่าฮ่า ทำไมฟันเองเป็นแบบนี้เนี่ย ใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเออพอดีว่าพี่ดูแต่โดเรมอนน่ะ มาดิ อังอังอัง <laughs> โตเตโมดาซุกิ เฮ้ย หัวอยู่ โอ้โหขอบคุณพลังโดเรมอนครับผม ก็อื้อโอ้โห กระโดดแบบงัดสุดแรงเมื่อกี้ ขอปิดจ็อบเลยแล้วกันไททันเอเลนมาโนหนึ่ง นัดเดียวหัวแตกแดงเทือก เฮ้ย โอ้โหตัดแว่นด่วน หมายถึงไอ้ไททันนะตัดแว่นด่วน เมื่อกี้ปรับเมื่อกี้เป้าตรงไปเลยนะน้องๆมันไม่โดนได้ไงวะ สวัสดีเพื่อนไอ้ปาวาน ไอ้ปาวานเรียบร้อยครับผม ยาอูไททันเอเลน เมื่อไททันอยู่ในโลกสมจริง <laughs> เดี๋ยวครับรีไว้ทำไมหน้ามันเหมือนคนเมากาวเลยวะทุกคน เฮ้ย โอเคตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในโลกสมจริงแล้วนะเออนี่ทุกคนดูดิครับ พี่เป็นหัวหน้าพระเอกอะครับน้องๆในการ์ตูนหน้ามันเมากาวแบบนี้ไหมวะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับโอ้โห แล้วคือมันผอมมากอะทุกคน ไอรีวายมันกินข้าวอย่างว่าวันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคือแบบว่าเอเลนในไททันเนี่ยเขาจะมีปืนสลึงใช่ไหมทุกคน ปืนสลึงที่แบบเอาไว้ปีนแบบไปตรงไปตัดคอไททันอะไรเงี้ยเออถ้าน้องๆที่ดูการ์ตูนก็น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะว่าสลึงในโลกสมจริงมันเป็นยังไง โอเคทุกคนก่อนที่ไอรีวายมันจะหลับนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนการใช้ปืนสลึงเว้ย เออการวิ่งก็เร็วแล้วนะครับผม ตอนนี้พี่แบบพี่มีพลังนะเออนี่ดูเดี๋ยวพี่จะยิงสลึงเข้าไปข้างบนนะไปเป็นไงเฮ้ยกูนึกว่าสไปเดอร์แมน <laughs> เฮ้ยทุกคน อ๋อพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน อ๋อแบบนี้สิครับถึงจะฆ่าไททันได้ เออเอาเรื่องนะทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่จะลองยิงสลึงอีกรอบหนึ่งนะไป ตี เฮ้ย เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ อ๋อโคตรเท่โคตรมัน ดูดิทุกคน เฮ้ย ขึ้นไปหอนาฬิกาให้ได้ ยิงไหม อ๋อมันเลยเฮ้ยสวยน้อง อ๋ออย่างเฟี้ยวเชดูดิ โอ้โหพี่ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมพระเอกมันขึ้นไปฆ่าไททันได้ คือไททันมันก็สูงประมาณหกสิบเมตรใช่ไหมทุกคน แต่คือพี่กระโดดไปเมื่อกี้ประมาณ แปดพัน เมตรอะ อ๋อเป็นไงนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปจัดการไททันในเมืองนะครับผมเมื่อกี้แม่พี่โทรมาบอกว่าลูกไททันบุกบ้านเราแล้ว พี่ก็บอกแม่ว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป ไปกันเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็เจอไททันในเมืองนะครับผมน้องๆดูเฮ้ยโอ้โห โอ้โหทุกคนดูดิตัวโคตรใหญ่เลยเฮ้ยสลึงหนึ่งเร็ว หนีดิเพื่อนอย่าอู้ โดนถีบ โดนถีบเอ้ยอย่าตกตึกโหเกือบ โหหวาดเสียวอะทุกคนดูดิเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยพลังมันเยอะเกินน้องๆดูดิ หนีดิครับรออะไรอ่ะโอ้ย โอ้โหดีนะมีปืนสลิงอ้าวเฮ้ย
Nope.
เอเลน เอ็งทำงี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยเอ็งก็เก่งเกินอ๋อ ไอ้บ้าเอ้ยมันดูดีทุกคนโกงไปปะวะโอ้โหดูดิ บินต่อยเป็นซูเปอร์แมนเลยอ่ะเอ้ยผิดเรื่องกระเป๋า เฮ้ยหนีก่อนทุกคน มาดิ เล่นมาเลยแล้วกันทุกคนมา อ้า ต่อยไม่โดนเด็ก เออนี่ล่ะเวียงเอาเอาใยเวียง มาดิ อือ โอ้โห น้องๆคือพี่โดนลุมอะครับพี่โดนลุมสามตัวครับน้องๆดูดิ โอ้โห เฮ้ยทุกคนดูดิ ไททันหกสิบเมตรครับผมเฮ้ย มันมาบุกโลกเขาด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับผมว่ามันทำอะไรอยู่เออทำอะไรของเองวะน่ะนี่ปืนสลึง ปืนสลึง โอ้โหสลึงไม่ถึง โอ้ดูดิครับ ไททันหกสิบเมตรว่ะทุกคน ใครที่ดูคลิปไททัน อี พี หนึ่งไปก็น่าจะรู้นะครับผมพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ แล้วมันเอ๋ออะไรทุกคน
Nope.
เองกำลังลำไหว้อะไรอยู่อ่ะ อ้าวไม่เท่เลยน้องๆเดี๋ยวพี่จะจัดการเลยนะครับ
Okay.
เอาปืนสลึงฆ่ามันเลยนะเดี๋ยวหาเป้าก่อนทุกคนอ่าอ่านี่เป้ามันใช่ปะอุ้ย ไม่ถึงเป้าในเกมนะครับเฮ้ยนี่ไงเมื่อกี้มันขึ้นอยู่อ่ะเฮ้ย นี่ไงเออหงายท้องไปตายไหมครับผมเฮ้ยไม่ตายว่ะ <laughs> เอาตกล่วงอ้าวล่วง ตัวก็สูงแต่ว่าเหมือนจะเขาจะกลัวความสูงนะไอ้ยักษ์ตัวเนี้ย ไททันเกาะครับผมจัดการมันซะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเอาปืนสลิงตัดคอมันเลย พี่คิดว่าตอนนี้มันถึงเวลาละที่พี่จะปกป้องโลกใบนี้ไว้ พี่จะทำการแปลงร่างเป็นไททันเอเลนครับผม มาเดี๋ยวเจอกันไอ้ไททันยักษ์เฮ้ย เฮ้ยกูไปละเฮ้ย พี่รู้สึกว่าเอเลนเรามันตัวเล็กเป็นนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหามา เดี๋ยวพี่จะกะเอากระทืบไปตัวใหญ่นี้ก่อนเลยเฮ้ย เอาเฮ้ยมันวิ่งไปไหนครับ ดูดิน้องๆ <laughs> พอพี่มาแล้วเหมือนมันจะหวั่นไหวอะครับเอาดิเออ โอ้โหกูโดนจับ อ๋อฮ ทุกคนดูดิครับเอเลนวิ่งป่าล่าครับตอนเนี้ย เออทุกคนมันต่อยกันค่อนข้างยากนะครับผมในฉบับสมจริงเนี่ยคือแบบมุมกล้องมันใช้ไม่ได้เลยทุกคนดูดิ ไม่ไหวแล้วเว้ยอื้อ ฆ่ามันไอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันอื้ออื้อตายไม่เว้น ไปดูเลยมาดิ ตัวต่อไปครับผมก็ต้องเป็นไททันหกสิบเมตรนะครับกระโดดสแลมดังมาเลยทุกคนมาเอ้ยอือ <laughs> เฮ้ยมันวิ่งวิ่งกระโดดแฟตดูดิมาดิ อ้ายกระทืบแม่งเลยอ้าฮ่าล้ม พี่จะจับมันครับผมเดี๋ยวพี่จะเอาเอเลนจับไข่มัน
Nope.
มามามาเราต้องเอาเอเลนโยนหินใส่ครับผมอื้อ เอาหินไปกินโอ้ยปาผิดทาง โยนไปเฮ้ย ตากูบอดหรือเปล่าวะ หนีไปไหนน้อง ไอ้ไททันหกสิบเมตรไปตาย จับมันครับผม เฮ้อนี่ไงเฮ้ยพี่จับมันได้แล้วทุกคนเฮ้ยพี่จับมันได้แล้วโอ้ดูดิ มันอาจจะดูยากหน่อยนะครับน้องๆคือมันพยายามดิ้นนะครับเดี๋ยวพี่ทุบมันเลยแล้วกันทุกคน <laughs> มันจับพี่จับมันได้ละโยนไปเลยอือ ตายไหมล่ะ เรียบร้อยครับผม อ่าในที่สุดพี่ก็ชนะไททันหกสิบเมตรได้ครับผมน้องๆดูดิ โอ้โหขนาดพี่โดนลุมมาเนี่ย ฝากไปกดติดตามช่องพี่ฮอนลอนนอยแล้วก็ช่องพี่ปาวานด้วยนะครับผม
Okay.
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์ไว้รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ